ในค่ำคืนนี้ที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว ฉันจะมอบความรักให้เธอ อยู่ใกล้ๆเสมอ Oh baby, you're my angel ผู้คนมาก
เข้าใจนะ
ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
สนุกครับสนุกมากสถานที่สวยมากๆเลยวันนี้แบบผมดูในกล้องแล้วเมื่อกี้คือ
แต่ว่ามันมีความให้พี่โบช่วยโซผสมเลย
น่าสนใจมาก เป็นเพลงที่หวังว่าจะทุกคนจะฟังแล้วแบบว่าชื่นชอบ
เพราะเป็นเพลงที่เรียกว่าฟังง่ายกว่าเพลงที่เราแบบปล่อยออกมา
ใช่ใช่ใช่
น่าจะทุกคนน่าจะชอบเลยครับยังไงก็รอติดตามกันได้
ตามเนื้อเพลง
อ๋อคือเราจะชุดนี้เสร็จเราก็ซิงเดี่ยว
ครับ
เขากินเยอะขนาดไหน
โอ้โห
นี่จานอ่ะ
อาจารย์นี่อันนี้คือ <laughs> ทั้งที่คนหนึ่งแค่เนี้ย อินทัศยิบย่อยแล้วเราก็มอง
จะอยู่ตรงนี้จนแสงแดดแรกส่องมา ฉันจะยืนอยู่ข้างข้างเธอ จับมือฉันเอาไว้ Oh baby you're my angel
สวัสดีครับผมปกป้องครับผมจาก Boy Band The Series ครับผมซีรีส์ของเรานะครับจะฉายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับผมเวลา 5 ทุ่มทางช่องแกมมี่นะครับผม GMM 25 ครับผมงั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ถ้าทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ถ้าเจอเจฟรับรองว่ามีฮาอย่างแน่นอนครับผม
อ่ะฝากหน่อย
ครับผมก็เพลง Angel นี้นะครับก็จะไปอยู่ในMy Angel ครับผมเพลง My Angel นะครับก็จะไปอยู่ในซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อซีรีส์ว่า Boy Band The Series ครับก็จะสามารถติดตามนะครับพวกเราได้นะครับทางช่อง GMM 25 ครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับทุกวันพฤหัสครับผมใช่ไหม
ใช่เวลา 5 ทุ่มครับ
5 ทุ่มครับผม
แล้วก็อย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียนะครับที่
on air ปีไหนครับ
on air ปีหน้าเฮ้ย
ปีนี้
ครับ
เปลี่ยน mood บ้างได้ไหม
ที่ซีนของผมเห็นนะฮะไม่รู้ว่าพี่ๆทุกคนเห็นหรือเปล่าผมก็จะมีฉาก ชนไวน์ครับชนแก้วไวน์ แต่ความจริงไม่ใช่ไวน์มันคือน้ำแดงแฟนตา เป็นฉากจบที่สวยมากแน่นอนอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ MV My Angel ครับผมของวง XI นะครับฝากติดตามกันด้วยครับผมจะปล่อยเร็วๆนี้ครับผมแล้วก็ติดตามฝากติดตาม Boyband The Series ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฉันไม่อยากให้เธอไปไหน จับมือฉันเอาไว้ Oh baby you're my angel
ครับผมฝากติดตาม Boy Band The Series ด้วยนะครับผมทางช่อง GMM 25 นะครับผมทุกวันพฤหัสวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับผมไว้เจอกัน
ฉันเอาไว้ Oh baby you're my angel.